สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศตอนเย็นครับผม เมื่อกี้ก็ฝนตกครับ ตกมาแรงท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราเดินดูบ่อน้ำก่อน ครับ นี่ก็เวลา 6 โมงกว่าครับท่านผู้ชม ไป ของห้างอาจจะมืดหน่อยครับ แสงไม่มีเลยครับท่านผู้ชม ครับผม เดี๋ยวผมปรับก่อน เนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้โหมดกันสั่นครับ ไป นี่ครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ผมก็ได้ผ่านกฎ YouTube เป็นที่เรียบร้อยครับผม ผมก็กรอกแบบฟอร์มภาษีครับผม เหลือแค่อนุมัติครับ นี่กำลังตรวจสอบท่านผู้ชม ครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม กว่าจะสำเร็จได้ก็ โอ้ ผมทำมา 4 ปีครับผม <laughs> กว่าจะสำเร็จได้ มันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆครับ ก็เมื่อวาน เมื่อเช้านะครับ กรอกแบบฟอร์มภาษีครับผม ขอรอตรวจสอบดูครับผม อนุมัติดูว่าจะผ่านหรือเปล่าท่านผู้ชม ครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ก็ดูเลย ฝนตกเมื่อบ่ายครับผม ดินชุ่มฉ่ำเลยครับท่านผู้ชม ครับ เหมือนเดิมครับผม ไม่รู้ว่าผมจะถ่ายอะไรครับ ก็เลยมาอัปเดตช่วงเย็นครับเนี่ย ก็มาจากตลาด เลยมาถ่ายดูครับ เป็นต้นกระถินครับท่านผู้ชมเนี่ย เขียวชอุ่มเลย เจอฝนเข้าไป ตกได้ไม่นานครับ ดูครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ย บ่อดินเปียกอยู่ครับผม แต่ยังไม่มีน้ำครับนี่ 2 ปีกว่าแล้วนี่ น้ำยังไม่มีเลย โอ้ น่ามีรถไถเนาะ มาดันหญ้าดันอะไรออกเนาะ ให้ดูแบบมันกว้างๆครับ เอาแบบทำเป็นสนามฟุตบอลได้เลย รถไถมันดันนี่ออกเลยนี่ ดันพวกหญ้าพวกอะไรออกจุดนี้ครับ มันจะได้ดูสะอาดๆเนาะ <coughs> ปีไหนเนี่ยจะมีน้ำเนี่ย น้ำไม่มีเลยครับ <laughs> ฝั่งนู้นก็มีบ้านคนครับผม เขาไม่อยู่ครับ แต่ก่อนเขาอยู่ครับ ช่วงที่ประมาณ 10 ปีครับผม ตอนนี้เขาไม่อยู่ครับ ปล่อยรกร้างหมดแล้วครับ บ้านดีๆ ท่านผู้ชมเนี่ย รกหมดแล้วครับท่านผู้ชม ก็เหลืออยู่ต้นมะขามเทศเหลืออยู่ต้นเดียวครับ ไป โอ้ย ฝนตกแล้วก็เย็นดีครับ เก็บกระถินกินกับส้มตำ ตำส้ม หน่วย ปกส แล้วท่านผู้ชม ครับ กระดงกระถินนะ ไปเก็บกินกับส้มตำอย่างดีเลยนะ หักพอได้แตกยอดใหม่ นี่ครับ กำลังอ่อนๆ เลย โอ้ เสียงไก่ป่า มองไปไหนก็เขียวเลยครับผม ดูแบบสวยงามเลยท่านผู้ชม แต่น่าอยู่ครับ เป็นธรรมชาติเลยครับ เสียดายอย่างเดียว หนามไม่มีครับผม นี่ครับผม ฝนตกได้ไม่นานครับ เลยหนามไม่มีเลย แห้งหมดแล้ว ปีไหนมันจะมีหนามเลย ไป ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม เดี๋ยวผมจะนำเสนอคลิปดีๆ เนาะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ผมขอขอบคุณอย่างจริงใจครับผม ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย